นี่แหล้วไม่เฮ็ดได้
บอยไปลำเริ่มทำมาหากินได้อีหลีตอนนั้นแม่ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเด้ตอนผมโทรหานั่นผมสิไปคลองเตยผมไปนอนนำแม่แดงโทรหาแม่แม่บ่ทันขึ้นมานั่นล่ะคือจุดเริ่มต้นเริ่มหาเริ่มเห็นเงินแล้ว
บ่
เริ่มเห็นเงินแสนแล้วแล้วมาเฮ็ดเรือน บ่แสนดอกมีเงินอยู่70,000มาเฮ็ดเรือนใน
หน้าวัด
หลังอยู่หน้าวัด ก่อนสิไปพัทยาเนาะแต่กี้ก็ได้ยินแต่ชื่อว่าพัทยาแม่นบ่ล่ะ บัดนี้กูสิไปจั่งใดน้อสิไปอยู่อีหลีนี่มันสิเป็นจั่งใดว่ากูสิบ่ถูกตั๋วถูกต้มถูกสิไปชีวิตสิไปจั่งใดบ่เฮาบ่เคยสุเที่ยไปลำก็ได้กลับมาบ้านเนาะถ่ายรูปแม่กับยาย
ให้ไปสุทาง
<laughs> ซุมออกไปเขาว่าเอ้าคันมันยากก็บ่ไปก็ได้เด้เขาว่าให้ตั้งแต่สารคามจนมาฮอดพัทยาจนเขาไล่ลงรถ ตอนนั้นอายุ14ปีหนึ่งพี่น้อง
ยังเด็กน้อย
14 15ปี ก็ไปอยู่ร้องเพลง3เดือนเนาะช่วงนั้นก็ยังขาบเรียนขาบลูกขาบดอกอยู่ เขาก็เป็นร้านอาหารใหม่แต่ว่าก็เป็นผู้หุ่นจังซี่ล่ะมาแต่น้อยเลย บานนี่ไปร้องเพลงมื้อแรก เขาให้ไปทดสอบเนาะได้เงิน800ฟ้าวโทรมาบอกแม่ บ่มีโทรศัพท์ดิไปหยอดเหรียญ ไปหยอดเหรียญโทรมาบอกแม่ว่าแม่อันมื้อนี้ได้เงิน800แม่คันอยู่ไปอีกคันสมมุติว่า10มื้อก็สิได้ 8,000 เด้พุ่นเด้ บัดนี้มื้อที่สองบ่ได้จักบาท หน้าจืดเจ้ารอ แนวแบบว่ามันไปเฮ็ดงานร้านอาหารมันต้องร้องเพลงแล้วก็ต้องย่างหาทักทายคนแหมพี่เวทเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเฮาก็อยากอายแม่นบ่ล่ะเฮาบ่รู้จักไผอ่ะ
เออ เออๆเออ
เพิ่นก็เป็นเด็กน้อย
ก็ไปลี้
เป็นเด็กน้อยพร้อม
เป็นเด็กน้อยพร้อมขึ้นไปร้องเพลงแล้วไปลี้อยู่ทางหลังฮ้านพู้นแหล้ว อยากอายหมู่นะว่าเจ้าของบ่ได้เงินได้รางวัลนำเขา
อื ม
บัดนี้อยู่มาต่อๆไปก็ เริ่มมีคนมาฮักมาแพงก็ได้เริ่มเก็บเงินได้แต่ว่าก็สู้คักเด้เพราะว่าหนึ่งล่ะเจ้าของบ่กินเหล้าเนาะ กินเหล้าบ่เป็น บัดนี้ ได้เงินมาก็เลยอยากมาเฮ็ดเรือนนี่ ฝาเรือนล่มใส่ยายเด้จักว่าขี้คันคากจักว่างูจักว่าเหี่ยวแต่กี้หกเรือนน่ะ
เอา
ซ้ำกองขยะพอหยัง
อันอิฐบล็อกอันห้องเฮ็ดหม้องนอนเนาะ
เอาอิฐบล็อกอัน
ยามฝนตกเขียนหลังคาก็ไปหมุนอยู่ในหั้น
เหยียบซื่อๆบัดนี้อัน
เทิงงู
เสื้อผ้าแหมเขาเจ้าขนออกจากเรือนเพิ่นเพิ่นก็มาทานนำเฮาเนาะเฮาบ่มีเสื้อผ้าใส่ กะกองตึมกึมอยู่จังแม่นหยังโอ้ เรือนใดเพิ่นบ่ใส่เสื้อผ้าแล้วเพิ่นก็เอามาทานเนาะเพิ่นบ่เอาถิ่มเฮาก็
อึดอยากทุกข์ยากโอ้ย
เสื้อกันหนาวกันหยังก็บ่มีใส่เลยแต่กี้ บัดนี้ก็ได้เงินมาก็เลย มาให้หมู่นาไซเนาะเฮ็ดเรือนหลังนั้นให้เหมือนเงิน 70,000ก็มาซื้ออันนั้นอันนี้ใส่ก็สิเป็นแสนอยู่ดอกก็ว่ามันคัก
อืม
คักแล้วเด้ตอนนั้น คิดว่าเจ้าของคักแล้วคิดว่าไปสุดแล้วล่ะซ้ำนั่นบ่ได้คิดว่าสิมาจังซี่จังแม่น
บาดซุมื้อนี้เลือกหลังสินอนเอา
บ้านนี้อยู่ต่อมาก็เลยมาซื้อที่แปลงนั้นไปลำกับคณะ
อืม
แก่นนคร
เออไปนำแก่นนครแหละ
เริ่มมีเงินอีกเด้บัดนี้ก็คิดการไกลอีกอยากมีเรือนหลังใหญ่ก็เลยมาเฮ็ดหลัง ก็เจออุปสรรคอีกเด้ก็ได้ขายถิ่มช่วงหนึ่งก็ถือว่าก็ได้มาซื้อกลับคืนมานี่ ตอนนั้นไม่เฮ็ดแล้วก็มีปัญหาก็ได้ขายถิ่ม
ได้ข่าวว่ากำลังศึกษาอยู่ระดับใดตอนนี้ เป็นจะจบ ป.ตรีไป
เขาว่าปีหน้าว่าซั่น เพิ่นให้จบ <laughs> สิจบบ่
จบปีหน้าติ
ผู้
จักเอาเวลา
มารับปริญญา
จักเอาเวลาใดมาสอบเนาะ
เอาเขาปริญญาชีวิตเด้ เขาหมายถึงว่าเขาใช้ชีวิตได้แล้วเพิ่นก็
ปีหน้ารับปริญญาเด้อพี่น้อง ตัดชุดไหมไว้